สวัสดีครับ คลิปที่ 2 การ test PS3 ซึ่งแปลงแล้วลงเกมแล้ว ไฮไลท์ของผมอยู่ที่ การลงฟรีช็อปแบบใช้โปรแกรมวิกิ ซึ่งมันจะโหลด ได้ทั้ง หลายเครื่องเล่น มาดูกัน เครื่องนี้ระบบ run เฮนนะ ต้อง run เฮนก่อนทุกครั้ง มาดูหน้าที่ผมลงเกมก่อนแล้วกัน เครื่องนี้ลงเกมแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวสาธิตขนาด 500 กิก อ๋อไม่เห็นเกมซ้อนผมเสียบฮาร์ดดิสก์สักครู่ครับ เริ่ม หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 7แต่ละเกมเนี่ยคัดมาแล้วทั้งนั้น หน้าที่ 3 มาดูกับหน้าแรกนะ วิธีเข้าเกม ไม่ยากครับ ยกตัวอย่าง กด X เข้าไป มันจะดีดกลับมาหน้าแรก แค่นี้ เราก็ กด O เข้าเกมได้เลย ต่อมาเครื่องนี้ ได้ลง Mario Mario N64 บอลตัวล่าสุดแล้ว อีมูเกมเก่าลองเข้าไปดู เป็นเครื่องเล่น อาร์เคด เก่าจริงๆเกมก็ นับไม่ถ้วนนี่แค่อักษร A นะยังไม่สิ้นเลย มาดูอีมูตัวอื่นนะ นี่อีมูของเครื่อง Famicom เกมก็นะครับเท่าที่เห็น 200 กว่าเกม โอเค มาดูเครื่องอื่นกัน อันนี้ เกมบอย ต่อมามาดู โปรแกรมวิกิ อันนี้นะ เข้าไปเลย ทุกตัวล้วนแต่เป็นของแท้หมดนะ แล้วก็มาเลือกโซน EU ฮ่องกง Japan US เราก็เลือก US จะเอาเกมไหนแล้วก็ ไปกดดาวน์โหลดเอาเลย มีกี่พันเกม ตอบไม่ถูก เยอะมาก มันยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอีก ญี่ปุ่น ฮ่องกง PS3 PSN 350 เกม GTA อะไรมีหมด โซน EU ภาคที่ 2 อีก 301 เกม ทั้งหมด 600 กว่าเกมละ PS3 นะ ตัวนี้ ก็เป็นเกมเหมือนกัน เยอะ แล้วก็มีขนาดกิกบอกว่าเกมนี้กี่กิก อย่าง God of War ก็ 34 กิก J Star มีเยอะ PSN ก็เป็นตัวเสริมอะ PSN ตามหัวข้อเขาเลย DCL สิ ตัวเสริม DCL เกมบางเกมมันก็ต้องมีบ้าง PSS ก็หมายถึง Play 1 เมื่อกี้ผมได้ทดสอบดาวน์โหลดให้วางไว้หน้าจอละ ของเกม Play 1 เนี่ยเมื่อกี้ไป ลอง Bomberman มาละ การดาวน์โหลดก็แค่กด O เข้าไป ก็ถามว่าดาวน์โหลดไหมก็ดาวน์โหลดแค่โหลดเสร็จมันก็ขึ้นหน้าจอเลยเล่นได้เลย ต่อมา PS2 โซน US 60 เกม ผมได้ดาวน์โหลดเมื่อกี้ตัวอย่างเกมนี้ โซนญี่ปุ่น โซนยุโรป สรุปแล้วเครื่องนี้มันครบเลยทั้ง Play 1 Play 2 PSP PSP ยังมีเลยฮะ จำนวนก็หลายร้อยอ่ะ ค่อนข้างจะเยอะ ก็เหมือนเดิมครับ รายละเอียดก็อยู่ ด้านล่างแล้วผมจะ แปะเอาไว้ให้ จบวิดีโอแค่นี้ครับอาจจะมีการตัดต่อหน่อยต้องขออภัย สวัสดีครับ